บีอง บี เอ็ม ไอ สาม ป้าเปิดโตขึ้นมาแล้วว่าคือเจ้าของคักหล่อเท่สปอร์ต เข้ามาทางโน้นทางในก็ยังมีจอทัชสกรีน เอาไว้ทุกโยงปรับทุกอย่างอยู่ในจออันดอกอันเดียวนี่แหละพวงมาลัยยังหรูหราทันสมัยมีระบบกงระบบเกียร์สามารถปรับเงินงงง่ายๆ และก็ยังมีสันหลอกสันลูปไว้ให้สูตากแดดหยอกหยอกหยอกตากว่าตากก็แล้วแต่เลยเนาะ และยังมีเบาะไฟฟ้าสามารถปรับเอนนอนตอนขับรถได้อีก รถ บี เอ็ม ไอ สาม นี่มันมาแฮงอีหลีใส่ความไวศูนย์ห้าร้อยมีแต่ หกจุดสอง วินาที มาพร้อมกับบอนใส่เครื่องด้านหลังที่กว้างขวางและยังบ่พอเด้เสื่องเงินเมียก็ยังได้ สามารถเข้ามาสัมผัสตัวจริงได้อยู่ที่ศูนย์ EVX